ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรม A to Z นะครับ Love Charity นะครับก็จริงๆเนี่ยกิจกรรมเปิดตัวเนี่ยเขามีกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วแต่ว่าตัวริทเนี่ยไม่ได้มาร่วมด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่เขามาร่วมถ่ายแบบกับ A to Z เนี่ยเขามาร่วมเดินแบบมาร่วมร้องเพลงอะไรกันหมดแล้วนะครับก็เหลือริทวันนี้ก็เลยมาปิดท้ายกิจกรรมมาคนเดียวเลยนะครับก็คือวันนี้ก็คือจะมีกิจกรรมเป็นเดี๋ยวจะมี เดินแบบด้วยนะครับแล้วก็จะมีการขายเสื้อนะครับเพื่อนำรายได้เนี่ยไปสมทบให้กับมูลนิธิของสมเด็จพระพี่นางนะครับเพื่อเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจใช่ครับอืม
เรามีโอกาสได้ทำกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้บ่อยไหมคะ
โครงการดีๆแบบนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นกับ A to Z เนี่ยได้ทำประจำทุกปีเลยร่วมกับ A to Z ทุกทุกปีเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมทำบุญก็จะมีแบบว่าการประมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากิจกรรมที่แบบว่าช่วยเหลือผู้ป่วยอะไรเงี้ยจะจะจะมาทางลิค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นสายเราไปแล้วใช่ครับอืม
เห็นล่าสุดพี่เล็กก็เพิ่งบินไปเที่ยวต่างประเทศมา
ใช่ใช่ ก็ไปเที่ยวครับก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วเสร็จปุ๊บกลับมาก็ ไปเที่ยวกับครอบครัวอีกที่ฮ่องกงอะไรอย่างนี้ก็สนุกสนานไปก็คือเหมือนกับว่า เรียนมาก็เก็บกดอย่างเงี้ย <laughs> อยากเที่ยวอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยว่าเออแบ่งเวลาไปเที่ยวดีกว่าอะไรเงี้ยครับอืม
แล้วช่วงสงกรานต์นี้พี่ฤทธิ์จะบินไปเที่ยวไหน
สงกรานต์ไม่น่าจะได้ไปไหนฮะงานก็อาจจะไม่ได้รับเพราะว่า รู้สึกว่าเขาบอกว่าจะไม่มีวันหยุดปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้อาจจะไม่ได้หยุดก็เลยว่า เวลาหยุดเวลาอะไรเงี้ยอาจจะน้อยลงไปอีกเยอะเลยใช่ครับอืมอืม
นอกอ่าสงกรานต์ไม่ได้ไปแล้วติดเรียนเรื่องเรียนล่ะคะพี่ตอนนี้เป็นยังไง
เรื่องเรียนก็ ก็เรียนหนักขึ้นฮะเพราะว่าขึ้นปีสี่ตอนนี้จากแต่ก่อนที่เราเราเรียนปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ยจะเป็นทฤษฎีนะครับตอนนี้คือจะเรียนเป็นแบบว่ามาลาวอร์ดมารับเคสคนไข้มาเข้าเวรแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบกึ่งๆเป็นคุณหมอแล้วก็เลยว่าหน้าที่รับผิดชอบมันจะหนักขึ้นแล้วเวลาว่างมันจะน้อยลงอย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยลิก็ต้องมาเข้าเวรหรืออะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยทำให้แบบว่าเอ่ออาจจะแบบมาเจอแฟนๆหรือว่าทำงานอะไรเงี้ยได้น้อยลงไปอีกใช่ครับ
เรามีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมคะกับการเรียน
เหนื่อยท้อเหรอฮะเหนื่อยไหมมันก็มีเหนื่อยธรรมดาเนาะเพราะว่าลิก็เรียนไปด้วยคือเรียนอย่างเดียวมันก็มันก็เหนื่อยมากอยู่แล้วนะครับแต่นี่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอีกก็ก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราเราตั้งใจเราเราอยากจะทำให้ได้เราอยากจะเอ่อเราเป็นคนเลือกเองว่าเราจะทำทั้งสองอย่างเราก็ต้องยอมเหนื่อยใช่ครับอืม
เรียนหนักขนาดนี้แล้วงานเพลงล่ะคะพี่ฤทธิ์ปีนี้จะได้ฟังไหม
กำลังคุยเลยนะครับงานเพลงก็คือตอนนี้กำลังคุยติดอยู่อย่างเดียวคือเรื่องเวลานะครับวันจันทร์นี้จะรู้ตารางเรียนก็คือพอรู้ตารางเรียนแล้วปุ๊บเราจะสามารถแผนอะไรต่างๆได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเอ่อ ยังยังไม่ขอบอกว่าจะมีงานเพลงเพราะฉะนั้นก็รอรอก่อนเหมือนเดิมแล้วกันครับ
ก็มีคุยกับผู้ใหญ่แล้ว
คุยแล้วคุยเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเหลือเรื่องเวลานี่แหละอย่างที่บอกใช่ครับอืม
เห็นว่าล่าสุดมีข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ต สิบ ปีเดอะสตาร์
ใช่ใช่ครับก็จะมีคอนเสิร์ตสิบปีเดอะสตาร์ด้วยแต่นะครับอ่าจริงๆก็ลิก็ต้องไปขึ้นร่วมแหละแต่อย่างที่บอกตารางเรียนก็ยังไม่ออกอีกก็เลยยังยังตอบไม่ได้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าขึ้นคอนเสิร์ตหนึ่งทีมันก็ไม่ใช่ว่าว่างหนึ่งวันแล้วขึ้นเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีคิวซ้อมนะครับทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมกับคนอื่นอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะลำบากแล้วลิก็อยู่ขอนแก่นด้วยไงแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาลงมาซ้อมสักเท่าไหร่ก็ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้ขึ้นไหมถ้าเกิดขึ้นก็จะจะรีบแจ้งให้ทุกคนจองบัตรกันแล้วกันครับ
แฟนก็รอลุ้นผลงานเราด้วย
ใช่ก็คืออย่างที่บอกก็คือเวลามันน้อยเหลือเกินนะครับก็อยากมีผลงานอยากทำผลงานทุกคนได้ติดตามมากๆเหมือนกันแต่ว่า เวลามันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันครับ
พี่ริทไม่กลัวแฟนๆลืมลืมพี่ริทเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดอะสตาร์รุ่นใหญ่
กลัวไหมเหรอ กลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่ามั่นใจหรืออะไรนะแต่หมายความว่าคือเราก็แล้วแต่เขาเพราะว่าการจะเลือกชอบใครหรือว่าการจะเลือกรักใครมันก็เป็นสิ่งของเขาเราก็ไม่ใช่เป็นคนเป็นเจ้าเจ้าเข้าเจ้าของเขาที่จะแบบจะไปห้ามเขาไปห้ามไปดูคนนี้นะห้ามไปเชียร์คนนี้นะเราก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าขอแค่ว่าเออเนี่ยอยู่กับลิก็เวลาลิเวียนกลับมาเนี่ยก็มาเจอกันบ้างมามาทักทายกันบ้างหรือว่ามาอย่าอย่าอย่าลืมลิก็พออะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่อืม
ขอถามถึงพี่โตโน่นิดนึงตอนนี้มีโอกาสได้คุยกับพี่โตโน่บ้างไหมคะ
นะ พี่โตโน่ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้คุยเลยฮะยังไม่ค่อยได้คุยไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ได้คุยเลย <laughs> ใช่ครับอืม
เราโกรธเขาหรือว่าน้อย
ไม่โกรธโกรธทำไมเราไม่ได้โกรธเขาหรอกแต่หมายความว่าถ้าน้อยใจมันก็มีบ้างถูกไหมฮะมีบ้างเป็นธรรมดาเพราะว่าบางทีเราก็มองว่าแบบ เราก็ไม่รู้เหตุผลเขาเนาะแต่เรามองว่าแบบเอ้ยแบบการแต่งงานการมีครอบครัวเป็นเรื่องที่น่าดีใจอ่ะคือแบบบางทีแบบพี่เราก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ต้องดีใจด้วยสิแต่ทำไมแบบ มันไม่เป็นไปอย่างนั้นก็ไม่รู้เออก็ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เรียกว่าเราก็ไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยใจเนาะ
มันมัน
มีบ้าง
มันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยแหละมีบ้างนิดหน่อยแหละก็คือเราเกิดมาด้วยกันมาจากเวทีเดียวกันทุกคนก็รู้ว่าพวกเราคือพี่น้องกันที่มาด้วยกันแต่ว่าแบบสุดท้ายมันเป็นแบบนี้ก็ก็ก็ตามแต่เขาจะเลือกอะไรเงี้ยครับอืม
ถ้ามีโอกาสเจอกันจะยังคุยกันทักทายกัน
คุยคุยไม่ใช่ว่าไม่คุยนะเนี่ยนี่คือคุยกันอยู่แต่เพียงแค่แบบเออเราไม่ใช่คนแบบจะมาเจ้าคิดเจ้าแค้นที่แบบว่าเนี่ยทำอย่างนี้ปุ๊บเราจะเกลียดกันเลยไม่ไม่ก็ไม่ใช่เราต้องแบบว่าก็คุยกันเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ก็ถามไถ่ก็อยากถามไถ่เหมือนกันว่าเนี่ยทำไมอ่ะทำไมแบบวันนั้นไม่เรียกหรือว่าแบบไม่บอกกันก่อนหน่อยอะไรเงี้ยหรืออะไรประมาณนี้อืม
เราอยากจะบอกอะไร
บอกอะไรเหรอฮะก็ก็ไม่ได้อยากบอกอะไรแต่ก็คือก็อยากให้เขามีความสุขกับกับอ่าเส้นทางที่เขาเลือกนะครับก็คือบางทีเขาอาจจะ แบบอยากจะมีครอบครัวมากกว่าการที่จะ ทำงานเหมือนเดิมหรือการที่อยู่กับแก๊งบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่เขาก็คือเขาคงเลือกแล้วแล้วเขาตัดสินใจแล้วเพราะเขามีมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากมากพอแล้วเขาก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นแสดงว่าลิคิดว่าเขาไม่ได้แบบทำอะไรเพราะอารมณ์ชั่ววูบแน่นอนเขาทำเพราะว่าเขาตัดสินใจแล้วครับอืม
ก็ยังรักกันเหมือนเดิมเนาะ
ก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับ <laughs>